สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก๊อฟฟิวนะครับพาทุกท่านมาที่งาน สีสันฟุตบอล ลิเวอร์พูลนะครับเป็นการฉลองแชมป์ในครั้งนี้ของชาวร้อยเอ็ดของเราครับวันนี้เรามาดูว่าในงานมีอะไรบ้างก๊อฟฟิวพาทุกท่านไปดูในการการเลาะสนามบอลไปเลย นักเตะที่ชื่นชอบของลิเวอร์พูลครับ อลอนโซ่ ซาร่า เอาละครับทุกท่านครับวันนี้เราได้รับโอกาสดีที่ได้มานั่งคุยกับพี่ม่อนนายกเทศบาลอำเภอโพนทองเอาคนโพนทองนะครับแล้วก็เชียร์ลิเวอร์มาผมว่าก็ น่าจะช่วยชีวิตแหละครับที่พี่ม่อนมา
ยาวยาวมาก
ยาวมากนะครับ
ยาวมาก
นี่เป็นแชมป์แรกของพี่ม่อนที่ได้เชียร์หรือว่าเป็นแชมป์ครั้งที่เท่าไหร่ครับของลิเวอร์พูล
นานมากแต่ก่อนเนี้ยตอนตอนผมเป็นเด็กนะ ลิเวอร์พูลผมชอบมากคือเขาเรียกว่าเครื่องจักรสีแดงนะ
อ่าฮะครับ
สมัยเอียนรัช
เอียนรัตนะครับ
เอียนรัช
อ่า
เพชรฆาตตีตรวจ
ถูกต้องครับ
ไม่
ครับ
เอียนรัช แล้วก็ไป จอห์นบาน
จอห์นบานครับ
อ่าจอห์นบานแล้วหลังๆเนี่ยคือล่าสุดเนี่ยก็คือที่ผมชอบก็คือว่า อ่า ไมเคิลโอเว่น
ถูกต้องครับ
ล่าสุดนี่เจ้าหญิงแชมป์ในสามสิบปีเนี่ย
อ่า
ที่ผมเป็น เอฟ ซี ลิเวอร์พูลมาเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้ตั้งแต่อยู่มมหนึ่งมสองนะ
มิโน่
เออฟามิโน่เออฟามิโน่ฟามิโน่ชอบฟามิโน่
ครับ ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่มากความสามารถ
เออฟามิโน่
นะครับ ใช่ครับแล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับอีกหนึ่งท่าน พี่ซอโนวือครับพี่วือนี่ถือว่าเป็นแฟนตัวยงลิเวอร์พูลกับพี่หลังนะครับช่วยพูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยครับ
วันนี้ดีมากครับที่ทำกิจกรรม
วันนี้ก็ได้พูดคุยกับพี่ม่อนกับพี่เบือยินดีด้วยครับกับสามสิบปี
เออเห็นกันแล้ว
สามสิบปีนะครับของชาวลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ สุดยอดของแฟนลิเวอร์พูลนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปชมในงานต่อครับ
ได้รับปีหน้านะครับ
คนถือธงอ่ะลงรถเดี๋ยวนี้เลยค่ะ พี่คนถือธง ขึ้นรถเลยค่ะ
นะครับ ขอบคุณด้วยครับสำหรับ พี บี Sport นะครับผู้การสนับ
นี้นะคะ แล้วก็สนับสนุนวันนี้ยังนำสนามจำลองแอนฟิลด์นะคะ มาให้เตะลูกโทษกันด้วยนะคะ เอาของรางวัลมาแจกกันด้วยนะคะ
เมจิกแลนด์ก็มีสนามฟุตบอลทั้งหญ้าจริงหญ้าเทียมนะครับ
ค่ะ
ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับยินดีต้อนรับ
พูดผิดแล้วค่ะ
ผมสั่งแล้วเมื่อกี้ท่านนายกขึ้นมาเซอร์ไพรส์
แกจะพูดอภรจตุรพักษ์พิมานแกไม่ต้องมามองทางฉันเลยนะ
ผมเห็นหน้าคุณทีไรผมนึกถึงจตุรพักษ์พิมานยังไงไม่รู้
เออ <laughs> มันเป็นตำนานไปแล้วค่ะเมจิกแมน
ขอบคุณมากนะครับ
<laughs> ขอบคุณคุณเจี๊ยบกับคุณประวัติค่ะ
สามีเชียร์ เชียร์ลิเวอร์พูล
ค่ะ
ภรรยา
แมนยู
ดูลูกก็เลยลังเลอยู่เชียร์ทีมอะไรดีนะ
อาร์เซนอล
ขอบคุณประวัติขอบคุณมากครับน้องชายนะครับ
ค่ะ ค่ะลำดับต่อคนนี้ไม่มาไม่ได้เลยค่ะ ตัวแทนจากบริษัท พี บี Infinity จำกัดและผู้บริหารทีมฟุตบอลร้อยเอ็ด พี บี United ขอเรียนเชิญคุณเกษตรสุขสุขของค่ะ นะดูไว้เลย
นี่คนนี้นะครับ ของ
ครับเอาละครับ รอบสุดท้ายนี้เรามาอยู่กับแฟนลิเวอร์ตัวยงครับนั่นก็คือพี่โอแฟนลิเวอร์และพี่มนแฟนลิเวอร์ครับ พี่มนกับพี่โอช่วยบอกอะไรแฟนบอลที่กำลังชมอยู่ครับ
ร้อยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมกิจกรรมสนับสนุนค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ ในช่วงนี้นะคะดิฉันขอเสียงด้วยนะคะ เปิดคลอไปด้วยนะคะ You will never walk alone นะคะทางฝั่งเครื่องเสียงนะ
เอาละครับ
กลุ่มแฟนคลับที่เรียกว่าลิเวอร์พูล
เราอยู่กับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงครับ นั่นก็คือ
แฟนคลับร้อยเอ็ดนั่นเองครับ
เสี่ยบุ๊ก
เชิญค่ะ
พีบีอินฟินิตี้ครับ
พวกเราทุกคนมาร่วมภูมิใจ
เป็นไงครับวันนี้เสี่ยบุ๊กเป็นแฟนพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูล
กับกิจกรรมดีๆของพวกเราในวันนี้กันนะคะ
ช่วยพูดถึงบรรยากาศในวันนี้หน่อยครับ
รู้สึก
ได้ค่ะได้ค่ะ
ดีครับประทับใจไม่คิดว่าแฟนหงส์ที่ร้อยเอ็ดจะมา
ร่วมกันค่ะ ค่ะ เป็นตัวแทนนะคะ
ขนาดนี้ตอนแรกเราก็ ก่อตั้งกัน
ลิเวอร์พูลแฟนคลับร้อยเอ็ดค่ะ
แบบกะจะแห่แบบ สนุกสนานธรรมดาครับ
มอบเงินสมทบบริจาค
นี่มันมีกระแส มีต้องขอบคุณท่าน
ให้กับโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ดจำนวนเงินทั้งสิ้น
นายกบรรจงด้วยที่ ให้การสนับสนุนเรื่องสถานที่
ห้าหมื่นบาทครับเสียงปรบมือด้วยครับ
เราเลยทำให้งานได้ง่าย
ฝากอะไรถึงเสื้อแฟนบอลร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดด้วยครับ
ปีนี้ก็คือ เราค่อนข้างทำกลับเข้ามาทำอย่างจริงจังครับผมก็คือจะเริ่มทำยังไงก็ฝากดูผลงานติดตามเชียร์ทีม
เงินที่มอบให้นะคะเป็นเงินที่ได้หลังจากจำหน่ายเสื้อนะคะในบริเวณ
จังหวัดร้อยเอ็ดของเราด้วยครับผมครับ
เสื้อที่ผลิตนี้เสร็จหรือยังครับ
งานนะคะแล้วก็มีผู้ใจบุญร่วม
พร้อมจำหน่ายหรือยัง
เสื้อที่ผลิต
สมทบอีกส่วนหนึ่งนะคะทำให้กิจกรรมดีๆอย่างนี้
มีจำหน่ายแล้วครับผมที่ช็อปครับผมตรงวงไฟแดง
เกิดขึ้นนะคะ
สี่แยกบขสครับ
สี่แยกบขสครับ
ถือว่าเป็นโอกาสอันดีเป็นการร่วมแสดงความยินดีและร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
แฟนบอลท่านใดที่ยังไม่มีเสื้อร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ด รีบสั่งกันด่วนเพราะตอนนี้รู้สึกว่าผลิตจะไม่ทัน
ผลิตไม่ทันครับผม
นะครับ รีบสั่งก่อนที่คุณจะไม่รู้เรื่องกับเสื้อร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดวันนี้เดี๋ยวเราไปชมในงานกันต่อก่อนกลับบ้านครับ
คุณจะไม่ยืน
โอเคครับ
ครับ
เดียว
ขอบคุณครับ
ครับ
ดาย
ถูกต้อง
ครับ
you will
แห่งนี้นะครับก็เป็นลานแห่งชัยชนะเป็นลานสปิริต ผมก็เป็นแฟนบาร์ซ่านะฮะแต่ว่าด้วยความยินดีเรื่องของกีฬาต้องยอมรับครับลิเวอร์พูลเนี่ยใจเกินร้อย ก็จะเห็นว่าช่วง ที่รอบรองชนะเลิศนะไปเตะที่บ้านบาร์ซ่าเนี่ยผมยิ้มแล้ว สามศูนย์ สบาย แต่พอไปเยือน ถิ่นของลิเวอร์พูลนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ สี่ศูนย์ เนี่ยวันนั้นนอนไม่หลับเลยต้องต้องยอมใจลิเวอร์พูลครับวันนี้ก็มาแสดงความยินดีด้วยนะครับที่ได้แชมป์รอคอยมาสามสิบปีนะก็หวังว่าสโมสรอื่นนะที่อยากจะมาเฉลิมฉลองชัยชนะด้วยความยินดีก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็เป็นพื้นที่รองรับในเรื่องของความมีชัยชนะและสปิริตครับยินดีครับแสดงความยินดีกับผมด้วยครับ
ครับผม
ท่านครับวันนี้รายการเลาะสนามบอลพาทุกท่านมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้ว
ฝ่ายเจ้าของไม่มีฝ่ายอาจารย์เราช่วยกันครับวันนี้นะครับ
วันนี้กิจกรรมค่อนข้างที่จะสนุกมากแล้วก็ถูกใจแฟนบอลลิเวอร์พูลค่อนข้าง สุดไปเลยครับยังไงยินดีด้วยกับลิเวอร์พูลแฟนคลับร้อยเอ็ดปีนี้ ปีหน้าไม่รู้ว่าจะใครเป็นแชมป์ไม่รู้ว่าใครจะได้แชมป์ไปในพรีเมียร์ลีกแต่มีสิ่งหนึ่งที่เราจะคงอยู่ด้วยกันคือมิตรภาพของแฟนบอลเช่นนี้ที่อยู่เหมือนด้านหลัง
ก็อยู่กับเราที่
นี้ ปีหน้าติดตามชมครับใครจะได้แชมป์
ตอนนี้โฟกัสก็อยู่กับเราสองคนแน่นอนวันนี้อยู่ไหนก็อยู่กันเถอะ
เราจะมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ ส่งเสริมวงการฟุตบอลร้อยเอ็ดของเราไปอย่างนี้ เรื่อยๆนะครับแล้วพบกันครับมาแล้วครับสวัสดีครับ เอาละครับทุกท่านครับวันนี้เราอยู่ในงานนะครับเราไม่อยากจะเชื่อเลยเราเจอกับลุง
โทนี่นะเฮีย
โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับ
ครับผม
วันนี้ลุง
มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้รายการเลาะสนามบอลกิจกรรม
มาตีพิตตี้หรือว่ามาดูบอลครับ ผ่านมาครับผ่านมานะฮะพอดีเห็นฉลองกันอยู่ก็เลยแวะเข้ามา
จัดริ้วขบวนอยู่อ่ะ ครับอยู่ข้างหน้านะอยู่ข้างบน
อ่าอัดคลิปนิดหน่อยนะฮะช่องนาฮี
นะครับ
Channel ครับนะฮะ
เราก็จะ
เนี่ยจัดไปฝากอะไรถึงแฟนบอล
เริ่มเริ่มเริ่มจัดขบวนเลยนะครับจัดขบวน
ชาวร้อยเอ็ดครับ
อ่าก็ฝากถึงแฟนบอลนะครับดีใจด้วยนะครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะฮะต้องบอกตรงนี้เลยครับว่า
ครู่หนึ่ง เราเผื่อเวลาด้วย รอบหนึ่งบางคนมีความรู้สึกว่าอยู่ใกล้ๆนะครับ
มันโอกาสมาแล้วเนาะเราต้องเฉลิมฉลองกันหน่อยนะยินดีด้วยครับ
บางทีนี่ก็
เอาคำคมสักคำหนึ่งทิ้งท้าย
ไอ้หน้าเหี้ย